นี
โอ้ยสีงามอุ้ยส่วยเหมือนเหมือนคนเอาเลยเนาะ
<laughs>
เออวันนี้เพิ่นเอามีดเอามาไว้พี่น้องเพิ่นเอามีดมาตัดตีนเห็ด
แมน ปกติไม่ค่อยได้เอา
เมื่อวานนี้เพิ่นเอามือจิ้มเอา อือ
สวยๆเลยโอ้ยมีแต่เซ็กซี่อ่ะ
นี่ บ้านนี้บางเทื่อเอาเห็ดระโงกเลยเขาคือ
หมู่หนึ่งละเบิดนี่
เห็ดระโงกดอกหนึ่
เห็ดละโงกหนึ่งดอก
ง แล้วก็
วันนี้ก็เป็นวันที่ดีอีกหนึ่งวันนะฮะตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงเช้ากับเห็ดละโงกหนึ่งดอก
ให้มานำแน่
เอามาเก็บ
ให้มานำแน่
เอามาเก็บมาเก็บมาเก็บ ครับผมเต็มกำมือ <laughs> เห็ดละโงกเหลืองประมาณหนึ่งดอกสองดอกแล้วก็สามดอกตรงนั้นสี่ดอกอู้ข้างใน มาครับผม เก็บเห็ดด้วยกันฮะ พอได้มากว่าจะเก็บได้นะครับผม
สิไหนไหนสองคนนี่
เฮ้ยเธอ เฮ้ยเธอวนะล่ะกระเทิงนะ
<laughs> เห็น แซงมาแล้วว่าสิไปตั้งแต่ตีสี่อยู่วัด
โอ้ยก็เลยไปคุกกระตักนู้น
วันนี้เราจะไปหาเห็ดนะครับวันนี้เราจะไปหาเห็ด
แก้ม
จะไปแก้มือใช่ไหมฮะ
เอาไป
<laughs>
วันนี้จะใช้เอาโทรศัพท์กันนะ
เอาคุณบอกไปโทรศัพท์นะ
หาต้นดูค่ะ
โอ้ยาก็โทรน้ำบ่โอ้ นี่ครับผม ก็ สวัสดีตอนเช้านะฮะวันนี้เราก็จะไปหาเห็ดนะครับผม ไป ตอนนี้ก็เวลาประมาณตีห้านะครับผมนัดกันตีสี่ห้าสิบแต่ตอนนี้ก็ตีห้าละ กว่าจะไปถึงนะครับผมขับรถไปก็น่าจะราวๆประมาณสัก สิบนาทีนะฮะก็ถึงภูเขาแล้วนะครับผมนี่บ้านผมติดภูเขานะครับติดภูเขาติดอ่างเก็บน้ำบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับในช่วงเช้านี้ แต่วันนี้ไม่มีหมอกครับผมปกติหมอกจะเยอะแต่ว่าวันนี้ไม่มีเลย
แล้ว
จอดรถเลยเหรอ
เขาที่หายแล้วเขาทางของคุณวัด บ่ขึ้นแล้วเนาะ
ให้เขาอ้อมเอา
บ้า
ใส่กระเป๋าไว้
เออมากันถามเขาไปใส่วะ
อยู่ป่าเชียวจ้ะ
เฮละมา
ฮะดีเนาะ
อืม หามองหนึ่งกับหามองหนึ่ง
เนาะ
ว่าเขาเสียไว้นี่ไป
กระโดดเอาเร็วกัน กระโดด
บ่ได้บ่เห็น
กระโดดเอาเร็ว
Good morning
ฉันจะไปเก็บเห็ดจะได้ไม่ได้ไม่รู้ จุด
ทำไมยังไม่ได้ฮะ
โอ้ยกันค่ะ
วันนี้มาหลาย
หลายชีวิต
หลายชีวิต
โอ้
เห็ดลุเห็ดมีไม่มีไม่รู้นะฮะ
เปิดไปก่อนรถทุนด้วย
แล้วแต่ อันนี้ไม้ป่ะนี่
ไม่คุย
ฝนที่ตกเทงเทงวันนี้เป็นต้นไปฝน
ฝนสิได้มี
ก็ยากรมันจ่อยเว้านะ
โอ้มีแต่คนขาดกระตาหมดเลย พิลึกแท้
พร้อมแล้ว
เข้าไปเลยเลย
ได้กี่ดอกแล้วฮะ
เห็ดขาวดิน
เหนื่อย เดินขึ้นมาแป๊บๆก็เหนื่อยแล้วนะฮะ โอ้หนามค่าเกิบแล้วยังบ่เราอ้อ มันนั่นเสียนมีความรู้สึกตอนที่เขาเหยียบผิด แต่ถ้าอย่างปกติมันก็ บ่มีหยัง
ขึ้นไปลากกันอยู่เทิงคุณเด้อบ่ได้เอิ้นเด้อ
ขอบคุณพระเจ้า
ตอนนี้เรากำลังจะ เก็บเห็ดนะครับนี่ โอ้โห
โอ้ยต้องหกเจ็ดดอกพู ของพาน
Good morning
นี่นี่ ยังสองดอกนี่นะ โอ้ยได้หลายดอกเลยมันจุ่ม
เดี๋ยวนะสองสามดอกอยู่ดิเนาะ
เออให้นี่เอา แหะหมาน
มันบอก จุ่มวันนี้ก็ <laughs> ดอกบานเบอะนะฮะ โอ้โหแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่า อ่า ตีนมันก็ยังมีเห็ดอยู่นะฮะนี่ เอ้ยตีนมันก็ยังกินได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นประมาณนี้ก็ ให้มันเป็นเชื้อต่อไปนะครับผมเอาแค่ตีนมันนะ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่จุ่มที่สองนะครับ อันนี้จะเป็น บานที่สอง นี่ โอ้โหอันนี้ก็สวยๆเลยนะฮะ ชดึบ เรียบร้อยครับ โอ้ย thank you ครับ thank you เห็ดก็ นี่ แดงป้าป้าบ โอ้โห สุดยอดฮะได้เห็ดโก่นะฮะ
ก็จะเห็นเห็ดละโงกจังเลย
นี
โอ้สีงามอุ้ยสวยเหมือนเหมือนคนเอาเลยเนาะ
่ <laughs>
เออวันนี้เพิ่นเอามีดเอามาไว้พี่น้องเพิ่นเอามีดมาตัดตีนเห็ด
แมน ปกติไม่ค่อยได้เอา
วันนี้เพิ่นเอามือจิ้มเอา
สวยๆเลย วันนี้นะฮะ
เหมือนคน
ฝีมือ
เหมือนคนเอาเลย
นี่
สีเหลืองอู้สีแดงมาปะทะเลย
เพราะว่าตอนเดินขึ้นมานะฮะ ได้พอสองหมู่
ละโงกเหลืองเหลือง
เห็ดระโงกเหลืองนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะหาเห็ดกันต่อไปอีกนะฮะ
โอ้ยเหนื่อยดิ
ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะหมานหรือเปล่าเพราะคนมาวันนี้คือเยอะมากๆเลยนะครับผม
หลายกว่า
อีกอย่างก็คือ มีคนมาก้านหาในตอนกลางคืนด้วยนะฮะ มาหากลางคืนน่าจะราวๆวันสี่ห้าคนนะฮะ เพราะว่าเห็นรถอ่าเขาจอดอยู่ตรงบริเวณลานจอดรถนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ของใครของมัน แต่ตอนนี้ต้องรีบหาเห็ดนะครับผม ไปมันหมานครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีห้าครึ่งนะครับผมกับบรรยากาศที่ ก็ยังคงดีเหมือนเดิมนะฮะเนี่ย หมอกก็ กำลังเริ่มขึ้นนะครับผมแต่ปกตินี่หมอกก็จะขึ้นเยอะกว่านี้นะฮะ แต่มารอบนี้หมอกไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม นู่น ก้อนใหญ่ๆข้างหน้า แล้วก็บรรยากาศ เสียงนกเสียงกาอ๋อนี่ไงครับผม หมอกมันอยู่ฝั่งนี้นะฮะเนี่ยหมอกมันกำลังไหลมาจาก บนยอดเขานะครับผม ตอนนี้เห็ดผมก็ได้ ประมาณนี้แล้วนะฮะนี่ถ้าซื้อก็น่าจะราวๆประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับผม เมื่อวานนี้ก็ขายได้ สามร้อยบาทนะครับที่บ้านขายกิโลละสามร้อยนะฮะถ้าเป็นเห็ดระโงกนะครับ เดี๋ยวก็จะหาเห็ดต่อแล้วนะครับผม ชมวิวนี่ก็คือถ้ามีหมอกเยอะๆนี่ผมก็จะนั่งเพลินๆเลยนะครับ แต่เมื่อวานนี้ก็หมอกเยอะเยอะแต่ผมก็เลือกที่จะไปหาเห็ดนะครับผมเห็ดมันเยอะนะครับเมื่อวานนี้ ก็เลยหมอกเอาไว้ทีหลังแต่พอนี้เห็ดก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะมีคนมาหาก่อนหน้านะครับผม ก็เลยมานั่งชมวิวทิวหมอกเนาะ อยู่ได้ไม่นานหรอกครับต้องรีบไปหาเห็ด อันนี้ก็จะเป็นเห็ดรวมมิตรนะฮะ เห็ดรวมมิตรก็จะเก็บเอาเลยนะครับผมวันนี้ เพราะว่าจะเป็น เห็ดขาวดิน เห็ดผึ้ง เก็บหมดนะฮะวันนี้ <laughs> คาดว่าวันนี้
คงจะไม่ได้เห็ดรวม
<laughs> อุตส่าห์บิดขึ้นมา หาเห็ดระโงกนะฮะ
อ๋อเจอแล้วนี่ไง
เป็น
ดอกนี่ไงมันบานแล้วนี่ไง
โอ้ พี่ทอมของเรามาแล้วครับกับ
เห็ดละโงกดอกหนึ่
เห็ดละโงกหนึ่งดอก
ง แล้วก็
วันนี้ก็เป็นวันที่ดีอีกหนึ่งวันนะฮะตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงเช้ากับเห็ดละโงกหนึ่งดอก
ดอกโอ้ยก็อีกดอกบาน
โอ้ดอกบาน
ดอกบานก็มีนะพี่น้องมันจะบานแล้ววันนี้ทำไมไม่เห็น
โอ้โห นี่ฮะ บานเบอะเลย ทอมของเราได้บานเบอะเลยนะฮะ
อีตาอีตาชุดที่บอกมาเอา
วันนี้แบบ ได้แบบเสียกๆเลยนะผมวันนี้
ก็คือ
แต่มาวันนี้ก็คือ
บานแล้วก็
บานแล้วก็บานเบอะนะฮะ
ไม่ต้องใช้มีด
มีก็ไม่ได้ใช้เลยนะฮะ
ปุ๊บ ถูกนะก็ไปแล้ว เออ อาทุนได้ยังบริโภคถุง
ปกติก็คือมาถึงนี่เราจะได้แบบ
เป็นถุงเป็นถุง
เป็นถุงแล้วนะฮะ แต่มาวันนี้โอ้
เหมือนกัน
หมดเลยไม่เป็นไรนะฮะ
เหลือตั้งหลายหน่วยภู
เหลือเยอะมากเหลือหลายหน่วยภูมากเลยนะฮะ บาย เก็บเห็ดขาวดินกันต่อครับผม เห็ดละโงกก็เก็บเห็ดขาวดินก็เก็บเก็บทุกอย่างเลยวันนี้ ก็คือผมต้องเอาใบไม้ปกปิดนะครับ ถ้าไม่เอาใบไม้ปิดเนี่ยคือเห็ดมันจะเปื่อยไปกับน้ำฝนนะฮะน้ำฝนหรือว่า น้ำค้างนั่นเองนะฮะที่หมอกมันลงเมื่อคืนนะฮะ โอ้ย มาเจอเห็ดก่ออีกแล้วครับผม มีลูกมันอันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาเจอดอกนี้ครับผมนี่ดอกนี้ก็ เท่าแล้วนะครับผม โอ้ย แต่ก็ยัง ใช้ได้อยู่นะครับ วันนี้ก็ได้เห็ดก่อมาแล้วประมาณสักสองดอกนะฮะ เมื่อวานนี้ผมก็มาหาแถวนี้อยู่นะครับ แต่ทีนี้ก็ไม่เห็นดอกนี้นะถ้าเห็นมันก็อาจจะยังไม่ได้แก่ขนาดนี้นะฮะ ตอนนี้คือรองเท้าบูทของผมนั้น หนามปักเป็นที่เรียบร้อยนะผมหนามมันทิ่มเข้าไปข้างในเลยนะ โอ้ย เลือดก็จะออกนะผมเพราะว่ารองเท้าบูทนี่มันนิ่มนะฮะนี่ดูสภาพหนามนะฮะ คือยาวมากเลยนะ ดีแต่แบบ มันทิ่มแบบเท้าผมนิดเดียวนะฮะผมก็เลยดึงถอดออก ไม่งั้นน่าจะทิ่มเข้าเยอะกว่านี้นะผมนี่มันเป็นรองเท้าบูทพลาสติกนะฮะ เดี๋ยวนั่งพักเหนื่อยสัก แป๊บนึงก่อนนะฮะ รีบขึ้นมาก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อย อาจจะแปลกตาหน่อยนะฮะวันนี้กู กลัวโกนหนวดมาแล้ว
เนี่ย ดู
โอ้ยมีแต่เซ็กซี่อ่ะ
ทางนี้มองเธอเอาเห็ดระโงกหนึ่งเขาคือ
หมู่หนึ่งระเบิดนี่
คือเรือประตู
เดี๋ยวดิมันขี้เดชเลย
หาเห็ดบ่ได้โทษเจ้าผู้ฆ่าบ่บัดนี้
เจ้าผู้พาน
<laughs>
อ้าวจังนอนเขาเราเห็นเลยเว้ย
ถูกต้องแล้วหาเห็ดบ่ได้โทษเจ้าผู้ฆ่า นี่ไง ได้เห็ดละโงกเหลืองสองหมู่
เขาไปเอาแล้วเป็นหมู่
อืม
หมู่นั้นน่ะเจ็ดดอก เขาเห็นสี่เขาสองสาม
โอ้แดด แดดเปรี้ยงๆเลยครับ ปกติขึ้นมานี้จะได้เห็ดประมาณสามกิโลแล้วนะฮะ
ตอนนี้ได้เห็ดสี่ดอก
วันนี้ได้เห็ดสี่ดอก
หกดอกเจ็ดดอก
โอ้โห
เห็ดเจ็ดดอกหมดท่อ
ผมก็ได้อยู่
เป็นตากล้องได้เยอะกว่าคนหา
<laughs> เดี๋ยวเลาะมาดูเหล่านี้นะฮะ โอ้โห ดอกเสียกเสียกเลยนะฮะ สามเสียก นี่ สุดยอดฮะ สุดยอด สามดอกแบบจุกๆ สวยๆเลยนะฮะ ตัดอยู่บ่ตีนก็ได้
ตัดแล้วเนาะ
โอ้ หมายนี้ได้หลายดอกเติบนะครับผมเต็มกำมือ <laughs> โอ้ เต็มกำมือนะฮะ เต็มกำมือ มันยังจะเป็นของผม นี่มาพบเห็ดระโงกเหลืองอีกแล้วนะฮะ เห็ดระโงกเหลืองประมาณหนึ่งดอกสองดอกแล้วก็สามดอกตรงนั้นสี่ดอกอู้ข้างใน อุ้ยสี่ไม่พอนะครับผม มาครับผม เก็บเห็ดด้วยกันฮะ พอได้หมานนะครับผม นี่จะเป็นเห็ดระโงกเหลืองนะครับผม นี่ สวยๆเลยนะฮะ จุ่มนี้นะผมนับดูแล้วผมได้ประมาณสัก เจ็ดแปดดอกได้นะผม จุ่มนี้นะเนี่ย นี่ครับผม จิ้มออกมาเลยนะฮะ นี่อันนี้ก็จะเป็นดอกเล็กๆมันนะครับผมอันนี้เล็กมาก นี่นะ ถ้าเห็ดระโงกเหลืองนะฮะ มันจะออกเป็นจุ้มเป็นจุ้มแบบนี้นะครับผม เห็ดระโงกเหลือง เป็นจุ้มเป็นจุ้มอืมฝั่งนี้ก็ยังมีนะครับผม นี่ ยังไม่พอนะผม ยังมีอีกฝั่งนี้ด้วยนะครับผม ฝั่งนี้ก็ยังมีเหมือนกัน ไม้นี้ก็นี่ สวยๆเลยเดี๋ยวไปเก็บฝั่งนี้ต่อนะครับผมฝั่งนี้ได้ประมาณนี้ โห ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้มันบานเบอะๆแล้วนะฮะ ก็ยังถือว่าได้อยู่นะฮะ บานเบอะ โอ้ย นี่ครับผมผลงาน หมายนี้ แต่ก็ยังไม่ได้อ่า กวาดดูนะผมมันอาจจะ ยังมี ออกอีกนะฮะเดี๋ยวจะหา เลาะๆเขี่ยๆดูนะฮะ ดูผลงานหน่อยฮะ
มาดูก็บานเต็มกระตา
ดูผลงานวันนี้กัน โชว์หน่อยครับผมโชว์หน่อย
นี่ค่ะ นี่คือเห็ดไข่นะคะ
ป๊าด สุดยอด
มันบานแล้วดูสิ
มีแต่บานๆ อันนี้ก็เห็ดไข่นี่ก็สุดยอดมากเลยนะฮะ
เห็ดไข่สองดอกเขาไม่เห็น
เอา เอามาจากไหนครับเห็ดไข่นี่
ฝั่งทางตัวไอ้นู่นไม่ทางตัวไอ้นู่น้
โอ
เธอปะบีนะ
จักอยู่สิเลย
เราอยู่นู่นนี่
ไปเดี๋ยวไปหากันต่อครับผม วันนี้ถือว่าไม่ค่อยหมานเท่าไหร่นะฮะ
ไม่มาเลยเนาะเขาไปกล้ามือเลย
เขามาก้านนะผมเขามาก้านเราก็มาหาตั้งแต่เช้าตรู่เราก็มาเช้าตรู่เหมือนกันแต่ก็ไม่ทันเขานะฮะ
ไม่เห็นเห็ด
<laughs>
พันพันอะไร
นี่ครับผมอันนี้คือผมเอาฝูงเดียวแล้วผมหมู่เดียวก็ได้ประมาณนี้นะฮะ
คลิปเจ้าบอกเล่าหนี
มาหาในวันนี้ก็ลงคลิปช้าหน่อย
วัน มาวันศุกร์
มาหาเห็ดกี่วันแล้ว มาหาเห็ดสี่วันนะครับผม โอ้เก็บผักออบแอบใส่แกงเห็ดนะครับผม เห็ดพอแกงหรือยัง
พอแล้วมันบอระบาดนี่เห็นไง
<laughs> เดี๋ยวเห็ดซ้ำนี้เอาผักออบแอบซ้ำนี้
นี่ไงเห็นเรานี่ไง
ปื ดเมื่อกี้ได้นะฮะเมื่อกี้ได้ดอกนี้
โอ้โห <laughs>
เห็ดระโงกเหลืองนะครับผม หาเห็ดไปด้วยแล้วก็ เอาผักไปด้วยนะผมผักอ้อมแอบอ้อมแอบ เอาจะบอกกิ้งกือนะ เอาไปจี
ได้
<laughs>
ไปทางนี้
จักเหลือจักจะไปทางเลย
คุณ เราไปคุณบอก
เหลืองเอิ่มเติม สวยมาก ทีนี้ก็เจออีกแล้วนะครับหนึ่งดอก นี่ เห็ดระโงกเหลืองๆนะฮะ ที่เอาใบไม้ปิดเพราะว่า กลัวน้ำฝนมัน ตกใส่เห็ดนะฮะ น้ำฝนน้ำค้างตกใส่เห็ด เดี๋ยวเห็ดมันจะเปื่อย ก็เลยต้องหาอะไรปิดนะครับ เดี๋ยวก็จะหาเลาะๆริมถนนลงไปนะฮะ พอได้ตื่มกันสักดอกสองดอก โอ้ยเห็ดก่อสองดอกนะครับตรงบริเวณนี้ <laughs> ก็หายเหนื่อยอยู่นะผมที่ได้มาเจอเห็ดก่อนะ อืมนี่ฮะ เห็ดก่อแดงนะครับเห็ดก่อหรือว่าบ้านผมเรียกว่าเห็ดน้ำหมากนั่นเองนะครับผม นี่นะสองดอกจุกๆเลยนะครับ มาเก็บเห็ดก่อดีกว่านะครับนี่ดอกนี้ก็สวยๆอยู่เหมือนกันนะผม สองดอกแบบสวยๆหนึ่งดอกสองดอก ไป กว่าจะเก็บได้นะครับผม กว่าจะเก็บได้ก็ถ่ายลงถ่ายรูปนะฮะ สำหรับท่านใดที่ ยังไม่ได้ติดตามเพจ Facebook พรานหมีนะฮะ แล้วก็ YouTube พรานหมีก็ เข้าไปกดติดตามได้เลยนะฮะ ถ้าเป็น Facebook ก็จะอัปเดตรูปภาพสวยๆให้ทุกท่านได้ดูนะครับผมเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปมากๆเลยนะฮะ ก็เลยชอบถ่ายรูปทุกอย่างเก็บไว้นะฮะ ก็บวกกับวิดีโอด้วยนะครับผมที่แจมด้วยนะนี่ ประมาณนี้นะครับผมอีกดอกหนึ่งก็ โอ้อีกดอกหนึ่งก็เท่าแล้วนะผม แก่นิดหน่อยนะผมโอ้น่าจะไม่นิดแหละแก่มากๆเลย นี่ฮะ น่าจะเมื่อวานนี้นะครับผม น่าจะเป็นของเมื่อวาน ไปกันต่อครับผมไปกันต่อ ปกติเขาก็จะเขี่ยเขี่ยหาครับผม ตรงทั่วบริเวณไป ที่เขาเรียกแล้วให้ไปครับ เราต้องเดินตามไปนะครับ
เอา มันบ่เห็นเห็ดเนาะตุง
ไม่เห็นเห็ดแต่เอาออบแอบ
เอาเอาผักเอาแอบมือขายสิ
แม่นถุงละสามบาทเนาะ
อืม นี่ไงออบแอบ
เอาคือเอาแต่ยอดมันซะ
ดีคือมันก็ได้นี่ เอาไปส่องก็โดเอาทนวดมันก็เหลือเฟือแล้ว
แม่นบ่
แม่น
เอามาเกี่ยวมาสัน
ใส่มดนี่เสือเจ้าบ่ขี้เฮกับบ่เป็นไปบ่ได้หรอกเฮ้ย
ขนาดนั้น
เอาส่งเลย
ผักออมแอบจะทำให้รสชาติเห็ดของเราเปรี้ยวนะครับผม
เฮ็ดบ่ได้พากันโอเอ
<laughs> วันนี้ไม่หมานเลยนะฮะได้แค่ครึ่งกระต่าเองวันนี้
อื้อหือ
<laughs>
ทิ้งกระต่างนะพี่น้อง
ไม่ค่อยจะหมานเลยนะแต่ว่าเห็ดเนี้ย เดี๋ยวเชีย
อีกตุ้งมาเบิ่งไม่เห็นก่อนี่
เห็ดหอมกรอบแบบแดงๆว้าว
แล้วก็ ไม่มีเห็ดทำก่อ
สวยมาก
ดอกเดียว
ได้มาใส่
อาจจะถึงพุ่นดีที่ไปจะเอกกันนั่นดี
โอ้ อืม
ดอกก็ของเราไปตุ้ง
สงสัยมันไม่มีปุ๋ย
อืม
พักดื่มน้ำสักครู่ครับผม
หยุดหยุดเออ ไปสบไป
เราจะไปไหนต่อครับ
กลับบ้านค่ะ มานอนรูดโทรศัพท์
<laughs> เมื่อนอนดูตัวเอง
ใช่
ไม่ได้ไปลำไยอีกเหรอ
โอ้ยค่อยคิดว่าค่อยจะไม่ไปไม่รอดแล้ว
เป็นหยัง
ค่อยเมื่อย
โอ้ย เมื่อยเร็วแฮะเมื่อวานนี่บอกคือฮาวแต่ไปตั้งสองคู่พุ่นนะ
อ้าวอันนี้ก็คิดว่า
ภูลำไยไกลๆหนึ่งเนาะแม่
เออ
บอกเงืดว่าอ้าวที่บะพร้าวลงไปเสียดอก
ไปนะ ไปนะ
ลงนี่แล้วก็ไปต่อนะว่าอันนี้ลุงเติงไป ก็ได้พอเก่งเลย
ได้อยู่ภูลำไยมันออกได้
ลงนี่แล้วก็ขึ้นขึ้นมาแกแล้ว
ไม่บอกไปได้ช่วงนี้มันคนหามิดแล้ว กูจะนอนกู คนทำเออไม่แล้ว
ที่ไปนี่นะ บอกเขานี่เขา
ไปบ่ เอาภูลำไยไกลๆไว้แม่นโลดไว้แม่นกองกลาง กองกลางแล้วที